นิทานเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า เมืองลับแล ตอนที่1ผู้จัดทำมีการดัดแปลง เนื้อหาจากเรื่องเล่าที่เป็นตำนานมา เพื่อเป็นการให้มีอรรถรส และไม่ ลบหลู่ หรือ เหยียดหยามดูหมิ่น ใดๆทั้งสิ้น เพียงเพื่อต้องการสร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น นานมาแล้ว ในป่าภูเขาที่ห่างไกล และขรุขระทางภาคเหนือของประเทศไทย มีสิ่งต่างๆมากมายที่ซ่อนอยู่ ที่ถูกปกคลุมไปด้วยอาถรรพ์และความลึกลับ เป็นอีกโลกหนึ่งที่กำลังกล่าวขาน เป็นตำนานที่เล่าสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน มันถูกซ่อนจากสายตาของคนธรรมดา และหนึ่งในนั้นก็คือ เมืองลับแล ที่เป็นตำนานเรื่องเล่าสืบต่อกันมาตั้งแต่โบราณ เมืองลึกลับแห่งนี้ดำรงอยู่คู่ขนานกับเมืองของเรา ซึ่งมีคนแค่บางคนที่เคยหลงเข้าไปในเมืองแห่งนี้เท่านั้นที่รู้ แต่มันก็นานมากแล้ว นานจนกลายเป็นตำนานและปัจจุบัน ก็ยังไม่มีใครเคยเห็นความลับของเมืองแห่งนี้ ว่ามันอยู่ตรงจุดใด เพราะมันถูกซ่อนอยู่อีกฟากของมิติ และทุกๆ100 ปี ประตูเมืองจะถูกเปิดออกหนึ่งครั้ง เพื่อให้คนในเมืองนี้ออกมาท่องเที่ยว เปิดหูเปิดตาในเมืองของโลกมนุษย์ ในเมืองลับแลแห่งนี้ เวลาดูเหมือนจะเปลี่ยนไป ผู้คนได้รับพรให้มีวัยเยาว์ และดำรงชีวิตอยู่หลายร้อยปี ร่างกายของพวกเขาปราศจากความเสื่อมโทรมของวัย ชีวิตที่ยาวนานหลายทศวรรษ ผู้คนส่วนใหญ่จึงมีแต่คนหนุ่มสาว และที่สำคัญทุกๆวัน คนก็มักจะเข้าวัดทำบุญ เป็นประจำ คนที่นี่ถือศีลห้าและศีลแปด ถือวาจาสัตย์เป็นที่ตั้ง ข้าวของเครื่องใช้เพชรนิลจินดา ทองคำบริสุทธิ์ ที่เมืองแห่งนี้มีมากมาย และอากาศก็เต็มไปด้วยความสงบเงียบ ราวกับอยู่ในอีกโลกอื่น สิ่งต่างๆในเมืองนี้ไม่เหมือนเมืองทั่วไป เพราะเมืองนี้มีแต่ต้นไม้และธรรมชาติ ภูเขา ป่าไม้ ลำธารที่สะอาดสะอ้าน อบอวลไปด้วยความอบอุ่นและความรักความศรัทธามีอยู่ทุกพื้นที่ และมีชายหนุ่มผู้หนึ่งที่ชื่อว่าเข้ม เขามีอาชีพหาของป่าต่างๆเพื่อเลี้ยงดูพ่อแม่และน้องๆ เขาทำอาชีพนี้มาหลายปี ด้วยความซื่อสัตย์ อยู่มาวันหนึ่ง เขาก็เข้าป่าตามปกติ แต่วันนี้ดูเหมือนว่าโชคไม่ดีเลย จึงทำให้เขาเดินเข้าไปในป่าลึก ที่อุดมสมบูรณ์ เขียวชอุ่มและภูเขาที่สูงตระหง่านที่รายล้อมด้วยธรรมชาติที่สวยงาม โดยรู้สึกทึ่งกับความงาม ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน วันแห่งโชคชะตา วันนี้ของเข้ม ได้เดินทางลึกเข้าไปในป่าที่ห่างไกล ที่ไม่เคยมีใครรู้จัก และก็ไม่มีใครกล้ามาที่นี่ เพราะป่าแห่งนี้ ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นป่าอาถรรพ์ เพราะมีความสลับซับซ้อน และเต็มไปด้วยหมอกควัน ทำให้ยากต่อการเดินทาง รวมทั้งสัตว์ร้ายต่างๆ ก็มีมากมาย ความอยากรู้อยากเห็นของเขา ผลักดันให้เขาสำรวจภูมิภาค ที่ยังมิได้แตะต้องด้วยรอยเท้าของมนุษย์ และขณะที่เขาเจาะลึกเข้าไปในใจกลางป่านั้น เขาก็ได้สะดุดกับเส้นทางที่แปลกตาอย่างมาก มันเป็นเหมือนโพรงถ้ำ ภายในมีแสงสว่างจ้าซ่อนอยู่ ใต้ร่มเงาของต้นไม้โบราณขนาดใหญ่ เขามองดูอย่างตั้งใจ แม้ในใจจะหวั่นๆในสิ่งที่เขาเจอ แล้วเขาก็ค่อยๆก้าวเข้าไปในโพรงถ้ำอย่างช้าๆ มองสำรวจอย่างตื่นเต้น ด้วยความรู้สึกอยากรู้อยากเห็น อย่างอธิบายไม่ถูก เข้มจึงเดินตามเส้นทางที่คดเคี้ยว ไปตามซอกหินที่มีทั้งขึ้นและลง บางครั้งเป็นเหมือนถ้ำที่มีความมืดสลัวสลัวของหมอกควันหนาทึบ สองข้างทางที่ผ่านมาก็มีแต่ต้นไม้ประหลาด จนกระทั่งสายตาของเข้มได้ไปกระทบเจอแสงสว่างอีกครั้ง เข้มได้สำรวจรอบๆ ไม่นานนักเขาก็ได้เจอกับกระท่อมหลังหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ห่างจากหลังอื่นๆพอสมควร ดูคล้ายจะมีคนอยู่อาศัย เขาจึงเดินไปที่กระท่อมหลังนั้นเพื่อจะถามไถ่ และเขาก็ต้องประหลาดใจเมื่อพบกับหญิงสาวที่มีความงามไม่เหมือนใคร ดวงตาที่เปล่งประกายดุจดวงดาว พร้อมกับหญิงวัยกลางคน แต่การแต่งตัวกลับเหมือนคนยุคหลายร้อยปี ลักษณะเป็นผ้าฝ้ายที่ทอด้วยมือ และสีก็จืดๆ ชืดๆ คนทั้งคู่ตกใจเล็กน้อย เขาเลยเอ่ยปากถามไปว่า ขอโทษครับ ที่นี่ชื่อหมู่บ้านอะไรครับ หมู่บ้านที่ไม่เหมือนกับหมู่บ้านใดๆ ที่เขาเคยเห็นมาก่อน หญิงวัยกลางคนจึงเอ่ยถามว่า
แล้วเจ้ามาจากที่ไหน มาได้อย่างไร
ดูเหมือนว่าผมจะหลงป่าครับ หลังจากคุยกันอยู่พักใหญ่ ทั้งสองจึงเข้าใจว่า มีคนหลงเข้ามาจากเมืองมนุษย์ จึงได้บอกเขาว่า ที่นี่คือเมืองลับแล ที่ไม่มีใคร ที่ใครก็ตามที่หลงเข้ามาที่นี่ นั่นเพราะเขามีบุญสัมพันธ์ที่นี่มาก่อน จึงได้มีบางสิ่งบางอย่างพาเข้ามา แต่ถ้าจะกลับออกไปนั้น ก็ต้องรอประตูเปิดซะก่อน ถ้าไม่งั้นก็ยังออกไปไม่ได้ เข้มสงสัยจึงถามไปว่า อ้าว แล้วทำไมล่ะครับ แล้วประตูเมืองที่ว่าจะเปิดเมื่อไหร่ คำตอบที่ได้คือ อีก100 ปี ทำเอาเข้มตกใจมาก เขาคิดในใจว่าเขาคงตายอยู่ที่นี่แน่ๆ เพราะระหว่างที่เขาตกใจยืนงงอยู่นั้น เสียงใสๆก็ดังขึ้น ขึ้นมาบนเรือนก่อนจ้า มาดื่มน้ำดื่มท่าก่อน ตอนนี้ก็ใกล้จะค่ำแล้ว จากนั้นคนทั้งสามได้คุยรายละเอียดกันจนเป็นที่เข้าใจกันดีแล้ว ชบากับนาสาจึงได้ให้เข้มพักอยู่ที่กระท่อมหลังเล็กใกล้ๆกัน หลายวันหลายคืนผ่านไป เข้มช่วยงานทุกอย่างที่เขาช่วยได้ ด้วยที่ว่าเขาไม่รู้จักใครที่นี่ วันคืนผ่านไปหลายเดือน จากเดือนเป็นปี วัยหนุ่ม เข้มจึงเกิดความรักขึ้นกับชบา สองคนสนิทสนมกันเรื่อยมา ในที่สุดทั้งคู่จึงได้แต่งงานอยู่กินอย่างมีความสุข สถานแห่งความงาม อันบริสุทธิ์ และไอแห่งศีลธรรมของผู้คนที่นี่ทำให้ที่นี่เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ และอยู่เหนือกาลเวลาที่ต่างจากโลกธรรมดาทั่วไป หลายปีผ่านไป เข้มและคนรักของเขาใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข ความรักของพวกเขาเพิ่มมากขึ้นทุกวันทุกวันที่ผ่านไป แม้ว่าเข้มไม่รู้ว่าเขาบังเอิญไปเจอเมืองลับแลได้อย่างไร หรือทำไม แต่เขารู้อยู่ในใจว่า เขาอยู่ที่นี่ และถูกกำหนดให้ใช้เวลาที่เหลือในอ้อมแขนของคนที่เขารัก โปรดติดตามตอนต่อไป